ในวาระดิถี อวยพรให้ท่านผู้ชมจงสุขี อายุมั่นขวัญยืนทรัพย์ทวี ครอบครัวดีมีความสุขทุกท่านเทอญ เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสารอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โตอภินันโท ผู้รวบรวมสาระธรรมดีส่งถึง ท่านผู้ชมทุกท่านบนพื้นที่โลกออนไลน์ไร้พรมแดน ด้วยความปรารถนาดีและหวังดี ชวนท่านผู้ชมทั้งหลายทำความดีไปพร้อมๆกันและที่สำคัญ วันนี้ มารับพรปีใหม่ ที่สำคัญ ก็คือปีใหม่ไทยของเรา วันที่ 13 เมษายนของทุกปี เป็นวันที่หลายคน มีความหวังมีความตั้งใจ ที่จะอวยพรให้กันและกัน นั่นหมายถึงคำอวยพรที่เราได้จากคนอื่นมากมายก่ายกอง ได้รอยยิ้มได้ความสุขได้ของฝาก มากมาย นั่นเป็นพรที่เราได้จากคนอื่น แต่วันนี้พิเศษ ที่จะมอบให้กับท่านผู้ชม คือชวนท่านทั้งหลาย มาอวยพรปีใหม่ให้ตัวเอง เพราะเรา ให้พรคนอื่นตั้งมากมาย ลองมา ให้พรตัวของเราเอง เพราะเราจะรู้ว่าเราปรารถนาอะไร เราได้อะไร อาตมาภาพจึงรวบรวม จากสาระแหล่งความรู้หลายที่หลายแห่ง รวบรวมมาเป็นสาระ มาเป็นพรส่งถึงท่านผู้ชม ไปพร้อมๆกัน 1. มีสุขภาพแข็งแรง ข้อนี้เป็นยอดฮิตของคำอวยพร ใน Facebook ก็ดีใน LINE ก็ดีหรือในคำโทรศัพท์อวยพรหรือไปอวยพรกัน ต่อหน้าก็ดี ก็จะไม่พ้นมีคำนี้อยู่ ก็คือขอให้มีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพดีหรือแข็งแรงไม่มีขายท่านผู้ชม แต่อยากได้ก็ต้องสร้างสุขภาพขึ้นมา สุขภาพก็คือสุขภาพกายกับสุขภาพจิต ทุกคนมีเหมือนกัน แต่ว่าจะสมบูรณ์แข็งแรงหรือไม่นี่อีกประเด็นหนึ่ง เมื่อเราเข้าใจว่าสุขภาพกายจะให้แข็งแรงได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย เราก็ต้องมี ทัศนคติหรือความคิดที่ดีต่อกายและจิตของเรา เราถึงพร้อมที่จะดูแลร่างกาย ร่างกายนี้ยาววาหนาคืบกว้างศอกนั่นคือสัดส่วนของแต่ละคนเรา ร่างกายปรารถนาและจำเป็นอยากได้อะไรไปบำรุงเลี้ยงร่างกายบางท่านผู้ชมทั้งหลาย หนึ่งละอาหาร เป็นของจำเป็นและสำคัญ ที่ต้องดื่มกินเข้าไป เพื่อให้พลังงาน เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อน บำรุงซ่อมแซงภายในร่างกาย ให้เกิดการทำงาน อย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ยืนเดินพูดเคลื่อนไหวในอิริยาบถทั้งสี่ได้ ทานอาหารให้ดีมีประโยชน์ สุกสะอาดมีคุณค่าทางโภชนาการ สุกด้วยนะ และสะอาดด้วย ปรุงสุกด้วยยิ่งดี นี่เรื่องอาหาร 2 ตัวที่ไปส่งเสริมสุขภาพกายก็คืออยู่ในบริเวณที่อากาศบริสุทธิ์ อากาศดี จะส่งผลไปถึงระบบการฟอกเลือด หรือระบบทางเดินหายใจ ขับเคลื่อนภายในกลไกของร่างกายคนเราเป็นไปด้วยดี อากาศดีจะส่งผล ไปถึงการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ส่งเสริมสุขภาพกายด้วย ต่อมา ก็อารมณ์ดี ก็เป็นส่วนจำเป็นที่ไปเสริมให้ร่างกายนั้นสดชื่นเบิกบาน ออกกำลังกายตามวัยเพศส่วน นะ ของเหล่านี้ท่านผู้ชมทั้งหลายไปส่งเสริมสุขภาพกายให้แข็งแรง และเป็นคนชอบทำงานไม่นิ่งดูดาย ร่างกายกล้ามเนื้อจะแข็งแรงปราชญ์ท่านบอกว่า ร่างกายส่วนใดได้ใช้พลังงานเยอะ เช่นทนทีท่านที่ถนัดมือด้านขวา ท่านลองจับเปรียบเทียบกันก็ได้ มือด้านขวานี่จะมีกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างจะแน่นหนา แต่พอไปแขนด้านซ้ายที่เราไม่ค่อยได้ใช้มือ กล้ามเนื้อก็จะค่อนข้างอ่อนลงนิดหนึ่ง นะนั่นคือความแตกต่าง มันร่างกายจะแข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้พอในแต่ละวัน 7-8 แก้ว ต่อมาสุขภาพจิตท่านผู้ชม ให้เป็นคนมองคนอื่นในแง่ดี มองตัวเองในแง่ดี มีความภูมิใจดีใจมั่นใจให้เกียรติ สร้างขวัญและกำลังใจสร้างแรงจูงใจที่ดีให้ตัวเอง คิดดีต่อตัวเองให้เกียรติตัวเองพูดจาดีกับตัวเองให้รางวัลกับตัวเอง อย่างวันนี้เรามาให้พรกับตัวเองก็เป็นการสร้าง สุขภาพจิตให้ดี ฉันดีคุณดีมองคนอื่นในแง่ดีมีคุณจริง เพราะสุขภาพจิตจะดีก็ต้องเป็นคนมีสมาธิ คนจะมีสมาธิดีก็ต้องมีศีล คือเป็นคนสงบกายเป็นสงบวาจาได้ ไม่เป็นคนลุกลี้ลุกลน ไม่เป็นคนพูดจาเลื่อยเปื่อยไปไร้สาระไร้ประโยชน์พูดนินทาส่อเสียดเบียดบังคำหยาบเพ้อเจ้อสิ่งเหล่านี้ ทำให้ศีลไม่บริสุทธิ์ทำให้ศีลไม่เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้นสงบกายกับสงบวาจานี่เป็นศีลท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นสุขภาพกายและจิตจึงเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญที่เราต้องดู เมื่อเรายังมีความมั่นคงมีความหนักแน่นมีสติปัญญาพอก็ไปต่อเติมเสริมแต่งเรื่อง ศีลธรรมจรรยาเข้าไปเกี่ยวข้อง รู้จักเอาใจเขาเอามาใส่ใจเรา อดได้ทนได้รอได้ มีเหตุมีผลยอมรับความเป็นจริงปรับตัวได้ อย่างนี้เรียกว่ามีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและจิต เป็นกำไรชีวิตนะท่านผู้ชมทั้งหลาย พุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งท่านกล่าวไว้ว่า อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ก็หมายถึงสุขภาพดีนี่แหละ นะ โทษที หลายคน เงินเดือนสูงตำแหน่งสูงแต่สุขภาพไม่ดี ถามว่าอยากได้ไหม ถ้าเลือกได้คนก็ต้องเลือกสุขภาพดีก่อน เพราะสุขภาพดีเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญ จึงเป็นพรข้อที่หนึ่งที่เราต้องให้ตัวเอง อะไรที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้สุขภาพกายและจิตเราไม่ดีเราก็ลดละเลิก หาวิธีลดละเลิกสิ่งเหล่านั้นเสียเพราะมันเป็นพิษเป็นภัยต่อสุขภาพนั่นเอง 2. ขอให้มีความรู้เพิ่มขึ้น เป็นพรที่เราต้องเติมให้ตัวเองท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะปัญหาแต่ละวัน อุปสรรคแต่ละครั้งละคราวเนี่ย มันมาบางทีก็หนักบ้าง <laughs> ปานกลางบ้างบางทีก็ปัญหาจรมามั่งเราไม่ได้ทำโดยตัวอ้าว มันเป็นปัญหาเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวบ้างกับที่ทำงานบ้าง หรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง เป็นซะอย่างนั้นว่าเราก็ต้องมีความรู้เพิ่มเติม ความรู้ทางโลกที่จำเป็นและสำคัญอ่านออกเขียนได้นะ รู้เท่าทันคน ทำงานประสบความสำเร็จทำให้งานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความรู้ทางธรรมเนี่ยก็จำเป็นและสำคัญเพื่อประคับประคอง จิตชีวิตเราให้ดำเนินไปในทางที่เหมาะที่ควร ในทางที่ถูกต้องเหมาะสม แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์อย่าแก้ปัญหาแบบทำลายหรือแก้ปัญหาแบบ ไม่จบสิ้น แก้ปัญหาตรงนี้อ้าวกลายเป็นผูกปัญหาเป็นเงื่อนต่อไป เช่น เกิดความเครียดขึ้นมาอ้าวบอกเพื่อนไปคลายเครียด ไปดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ก็อาจจะได้คลายบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่หลังจาก ใช้วิธีนี้บ่อยๆเข้ากลายเป็นสร้างปัญหา บอกว่าคลายเครียดแต่คลายเครียดในทางที่ผิดก่อทุกข์สร้างโทษ ต้องซื้อสูบเสพดื่มกิน นะอ้าวเสียสุขภาพอีกเสื่อมโทรม มีโรคภัยแทรกซ้อนเข้ามาอีก มีปัญหาทะเลาะวิวาทอีกการงาน กระทบกระทั่ง ทำให้งานขาดประสิทธิภาพ ไม่มีประสิทธิผล ถูกตำหนิถูกนินทา ขาดความเชื่อมั่นขาดความเชื่อถือตามมาเยอะแยะเลยนั่นเป็นการแก้ปัญหาอย่างผิดวิธี เพราะฉะนั้น ต้องมีความรู้เพิ่มเติมท่านผู้ชมทั้งหลาย ความรู้บนโลกเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆ 1. รู้ในทางดีมีสาระเป็นประโยชน์สร้างสรรค์นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ให้ความสุขให้ความสำเร็จ ให้การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อันนี้เป็นความรู้ในด้านดี มีเท่าไหร่เป็นกำไร เป็นความโชคดี ตรงกันข้ามท่านผู้ชม ถ้าเป็นความรู้ในฝ่ายไม่ดี พระเจ้าเองก็สอนว่าให้ลดละเลิก ลดนะละแล้วก็เลิกมันทิ้ง ก็เพราะว่ามันเป็นความรู้ในฝ่ายไม่ดีไง เช่นรู้เรื่องสิ่งเสพติด เคยกินเคยสูบเสพอ้าว ลดละเลิกให้ได้ เคยไปยุ่งเกี่ยวการพนันค่อนข้างติดหรือกำลังจะติดอ้าวรู้แล้วมันเป็นพิษเป็นภัยทำให้ชีวิตเสื่อมโทรมทำให้การงาน ไม่มั่นคงแล้วล่ะ การเงินก็มีปัญหา เพราะไปมั่วการพนัน ไปคบคนไม่ดี ไปก่อทุกข์ ไปสร้างเรื่อง ไปทะเลาะวิวาท ไปฉ้อฉลเบียดบังทรัพย์สิน ไป ผิดลูกผิดเมียคนอื่น ไปทำร้ายร่างกายล่วงละเมิดสิทธิ กลายเป็นคบคนชั่วเข้า ชีวิตก็มัวหมอง ก็รู้แล้วก็ลดละเลิก ขี้เกียจขี้ค้าน มันไม่ได้สร้างฐานะ ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลย มีแต่ตกต่ำย่ำแย่ ก็ปรับเปลี่ยน ก็เลยว่ารู้เพื่อละ คือรู้สิ่งไม่ดีเนี่ย ก็ละทิ้งเลิกทิ้ง มัน ขอให้มีความรู้เพิ่มเติมในปีใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป 3. ขอให้มีความคิดบวกมากขึ้น พูดเรื่องความคิดละ นะ ความคิดที่ดี มีค่าท่านผู้ชม ความคิดที่งาม มีคุณประโยชน์ ความคิดที่ถูกต้อง มีค่ามหาศาล ความคิดที่สร้างสรรค์เป็นพลังงานที่ สวยหรู เนี่ยเพราะฉะนั้น ความคิดในเชิงบวกเนี่ย มันจะเป็นความคิดในฝ่ายที่ดีงาม รักตัวเองก็ต้องดูแลตัวเอง รักพ่อรักแม่รักวงตระกูลก็ต้องดูแลพัฒนาตัวเองให้ดีเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของพ่อแม่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ถ้าเราดีหนึ่งคนคนรอบข้างที่รักเราปรารถนาดีเรา เขาก็พลอยดีไปด้วย สงบสุขร่มเย็นภาคภูมิใจไปด้วย คิดบวกต่อที่ทำงาน ก็ไม่เอาเปรียบที่ทำงาน ไม่เอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน และก็ มีความรักในองค์กรหน่วยงานของตัวเอง ศึกษาทำหน้าที่ ปฏิบัติด้วยความรับผิดชอบทุ่มเทเสียสละเอาจริงจังกับหน้าที่ที่ทำ โดยไม่ให้บกพร่อง นั่นคือมีความคิดดีต่องาน มีความคิดดีต่อครอบครัว รักครอบครัวให้เกียรติช่วยเหลือ นะสงเคราะห์ดูแลซึ่งกันและกัน ดูแลหัวใจดูแลหน้าที่การงานดูแลความรู้สึกเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ดูแลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่างคนต่างมีน้ำใจต่อกันเรียกว่าคิดบวกต่อกันคิดดีต่อคนอื่น 4. ขอให้การงานก้าวหน้า เราก็ขอให้งานของเราก้าวหน้า งานเรามันจะก้าวหน้าได้เราก็ต้องสร้างเหตุให้มันก้าวหน้า ขยันมากขึ้น นะใช้วัสดุ อย่างประหยัดให้เกิดประโยชน์สุขสูงสุด นี่ และก็ศึกษา การงานที่ทำให้ชัดเจน ให้ละเอียดให้กว้างขวางลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น แล้วก็พัฒนางานตัวเอง ริเริ่มงานหรือริเริ่มนวัตกรรมใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นเป็นทางเลือกทางออกที่ดีให้กับการงานอาชีพธุรกิจ ที่เราทำอยู่ เพราะงานจะก้าวหน้าก็ต้องไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติม นะ คอมพิวเตอร์เพิ่มเติมการพูดเพิ่มเติม นะ หรือการศึกษาค้นคว้ามากมาย งานถึงจะก้าวหน้า ก็ไปพูดถึงเรื่องความคิดก้าวหน้ามันจึงจะไปถึงการงานก้าวหน้าเช่นไปดูงาน จริงๆไปดูงานน่ะมันเป็นการลงทุนที่ดีนะ แต่ว่าคนที่ไปดูงานเนี่ยเอาความรู้สาระที่ไปดูเนี่ยมาใช้หรือเปล่า เคยติดตามกันบ้างไหม น่าจะมอบว่าคนนี้ดูแลเรื่องนี้อ้าวลองไปคิดโครงการกิจกรรมออกมาดิโดยการเปรียบเทียบหรือนำโครงการที่ไปดูไปเห็นมาริเริ่มสร้างเป็นโครงการกิจกรรมในหน่วยงานองค์กรเราดูสิ ถ้าทำอย่างนี้ได้ประโยชน์จากการศึกษาดูงานงานก็ก้าวหน้า ไม่ใช่ไปดูเพราะจะได้ดูได้เห็นเดินโบราณว่าไงท่านผู้ชม จำดีกว่าจดจำไม่หมดจดไว้กันลืม ไอ้ความจำคนเราบางทีวันเวลาผ่านไปขั้นตอนนู่นนั่นนี่ มันจำไม่ได้หมดหรอกวันสองวันอาจจะพอคุยกันได้ผ่านไปสักอาทิตย์เดือนหนึ่งโทษทีจำไม่ได้หรอกนะก็ต้องจดบันทึกถ่ายรูปมีเอกสารอ้างอิง แล้วก็ต้องรากกล้าเริ่มต้นคนเราจะก้าวหน้าบางทีก็ต้องกล้าแตกต่าง นะคำว่ากล้าแตกต่างก็คือเอางานที่ทำนั่นแหละมาต่อยอดมาขยายความหรือมาปรับหรือมาบูรณาการหรือประยุกต์ แล้วลงมือทำ มันอาจจะยังไม่สำเร็จตามที่เราไปศึกษาดูงานมาแต่อย่างน้อยมันได้เริ่มต้นได้เริ่มก้าวออกจากความคิดเดิมๆกิจกรรมเดิมๆ เพื่อให้งานก้าวหน้า ถ้าเราทำเหมือนเดิมมันก็ได้คำตอบเหมือนเดิมท่านผู้ชมแต่ถ้าเรายอมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีให้มันชัดเจนมากขึ้นแน่นอนผลลัพธ์ที่ออกมาก็ต้องดีกว่าเดิม 5. ขอให้มีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น จะปีเก่าปีใหม่ข้อนี้ทำได้มันก็เป็นความสุขท่านผู้ชม คนในครอบครัวอยากให้พ่อแม่ปู่ตาหรือย่ายายหรือครอบครัวใหญ่ให้มีเวลานั่งคุยกันทำกิจกรรมภายในครอบครัวพร้อมเพรียงกันปลูกไม้ดอกไม้ประดับปรับภูมิทัศน์ภายในบ้าน ปรึกษาหารือให้ความคิดให้ทางเลือกปัญหามันเกิดขึ้นอะไรกับใครหาวิธีแก้พัฒนาให้มันดีขึ้น มีเวลากับครอบครัวทานข้าวร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันไปพักหย่อนตนใจไปทัศนศึกษาไปแวะทำบุญสุนทรทาน มันเป็นความสุขท่านผู้ชม เป็นความอบอุ่นเป็นความห่วงใยเป็นสิ่งที่มีค่าที่คนในครอบครัวต้องเฉลี่ยเจียจานซึ่งกันและกันเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วเราหมายถึงครอบครัวก็จะอยู่ดีมีสุขเมื่อครอบครัวอบอุ่นปัญหาก็จะลดลงลูกหลานเติบโตเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีความมั่นใจ 6. ขอให้ได้ท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาบ้าง หลายคนโทษทีบ้างานทำแต่งานหาแต่เงิน ไม่มีเวลาได้ท่องเที่ยวเลยจริงๆแล้วปีหนึ่งเขาก็มีเวลา หยุด ลาพักท่องเที่ยวได้10 วัน หรืออาทิตย์หนึ่ง ก็คงต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ท่านผู้ชมทั้งหลายเขาเรียกว่าเปิดหูเปิดตา เปิดใจให้กว้าง เดินทางไว้บ้าง เห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้พักผ่อนหย่อนใจให้กำไร ชีวิตให้กำไรครอบครัวให้ กำไรกับ คนที่อยู่ในบ้านในครอบครัวเรา มันก็เป็นความสุขท่านผู้ชมทั้งหลายได้เห็นสิ่งที่ดีงามจิตใจก็จะสดชื่นรื่นเริง ได้เห็นสถานที่สำคัญได้เห็นสิ่งที่ เป็นประวัติศาสตร์ได้เห็นสิ่งที่จะลงจิตใจเช่นสถานโบราณวัดวาศาสนาทำให้ชื่นอกดีใจนะได้เห็นประติมากรรมหรือได้ท่องเที่ยว ภูเขาบ้างทะเลบ้างแม่น้ำบ้างนะ มันเป็นการส่งเสริมเขาเรียกว่าเดินทางท่องเที่ยวได้ความรู้เปิดหูเปิดตาได้เพิ่มชีวิตชีวาได้เพิ่มความรักความห่วงใยซึ่งกันและกัน 7. ขอให้มีรายได้มากขึ้นมีเงินเก็บอันนี้ก็เป็นพรสำคัญ เราก็ต้องให้ตัวเองนะผู้ชมทั้งหลายอยากมีรายได้มากขึ้นก็ต้องมีความรู้มากขึ้น ความรู้ในสาขาอาชีพที่หลากหลายถ้ามีความรู้ด้านอาชีพทักสองอาชีพคุณก็มีรายได้เข้าสองทาง มีทำอาชีพได้3อย่าง คุณก็มีรายได้ได้เข้า3ทางเนี่ยไม่ใช่มีความ รู้ด้านเดียวอย่างเดียว อยากให้มีรายได้หลายๆทางมันก็ไม่ถูก มันต้องมีก็เรียกว่ามีอาชีพหลักและอาชีพรอง หรืออาชีพเสริม นอกจาก8ชั่วโมงที่เราทำแล้วจะทำอะไรสัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ย3ชั่วโมงมันจะได้ไม่เหนื่อยเกินไปไม่หนักเกินไปเอาพอรับได้ ก็เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ นะพอตามกำลังความรู้ความสามารถของเราที่ไม่เดือดร้อนมากเกินไปเพราะฉะนั้นการมีรายได้มากขึ้นก็อยู่คนที่รู้จักแสวงหาโอกาส แสวงหาช่องทางแสวงหาอาชีพรายได้เสริม ลองเปิดอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ว่าอาชีพเสริมที่น่าสนใจ หลังจากที่ทำงานประจำแล้วมีอะไรบ้างสืบค้นดูท่านผู้ชมทั้งหลายเรียนรู้ดูจำ แล้วเราก็ <coughs> โทษทีเราก็จะเกิดแรงบันดาลใจที่จะทำกิจกรรมโครงการหรืออาชีพใหม่ได้เพื่อให้มีรายได้นอกนั้นเมื่อมีงานทำแล้วก็ต้องเก็บออมให้เป็น อะไรที่มันเกินความจำเป็นนะไปวิ่งตามกระแสแฟชั่น ก็ลดลงบ้างนะกินจ่ายแต่ของดีกินของดีก็จริงแต่ของที่มีประโยชน์ นะมีคุณค่าต่อร่างกายลดละเลิกไอ้ที่มันเกินความจำเป็นแม้กระทั่งเสื้อผ้า นะเครื่องประดับเครื่องแต่งตัวก็ลดลงเอาที่จำเป็นพอดีพองามอย่าให้มันเกินดีเกินงาม 8. ขอให้ได้ช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น การได้ช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคุณธรรมชั้นดีท่านเรียกว่ามีกรุณาคือการช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ หรือบรรเทาทุกข์หรือช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นมีกำลังใจมีความหวังมีความกระตือรือร้นมีความเฉลียวฉลาดสำนึกผิดคิดชอบ ก็เป็นการช่วยเหลือ บางคราวเราก็ช่วยด้วยแรงกายเช่นช่วยยกช่วยจับช่วยถือช่วยแบกช่วยหาม บางคราวเราก็ด้วยช่วยด้วยวาจาท่านผู้ชมพูดให้ความรู้ให้คำแนะนำให้ช่องทางให้คำปรึกษานี่ หลายเรื่องเราก็ต้องช่วยด้วยจิตใจเช่นเพื่อนเรากำลังทุกข์ กลุ้มอกกลุ้มใจ เราก็มีความอดทนไปนั่งเป็นเพื่อนเขา บางทีก็ไม่ได้พูดอะไรมากท่านผู้ชม น่าเห็นใจถ้าเป็นฉันฉันก็คงจะทำอย่างนั้นแหละ ก็พูดให้กำลังใจนิดๆหน่อยๆมันหมายถึงการช่วยทางจิตใจ เพียงมีคนรู้สึกเป็นห่วงมันก็ดีมีค่าเพียงแต่คนถามไถ่เมื่อเรา เก็บไข้ได้ป่วยมันก็มีความสุขจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บเพียงแต่มีคนอวยพรถามไถ่จิตใจเราก็เข้มแข็งหนักแน่นมีความหวังมีพลังที่จะต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บต่อสู้ปัญหาอุปสรรคที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นจงช่วยคนอื่นเถิด เท่าที่กำลังเรามี จงช่วยคนให้ดีแล้วเราก็จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตเราโดยเฉพาะเปลี่ยนความคิดคนที่คิดลบให้เป็นคิดบวกคนที่คิดชั่วให้เป็นคนคิดดีคนมีมิจฉาทิฏฐิให้เป็นสัมมาทิฏฐิ จากนี้จะเป็นกุศลอย่างแรง นะนอกจากนั้นก็ช่วยด้วยสิ่งของนะจะเป็นข้าวปลาอาหารของกินเครื่องใช้มีเยอะก็แบ่งเสียสละตามโอกาสและเวลาเพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเรา 9. ขอให้มีความปลอดภัยในชีวิต จะทำงานอะไร อยู่ที่ไหนอย่างไรเราก็ต้องการความปลอดภัยท่านผู้ชมทั้งหลายจะเดินทางไกลไปเหนือร่องใต้ก็อยากได้ปลอดภัยจะขึ้นรถขึ้นเรือ จะเดินเท้า หรือจะยืนเดินนั่งนอนทุกคนก็ปรารถนาความปลอดภัยอยู่ดีมีสุขราบรื่นเรียบร้อย 10. ขอให้มีกัลยาณมิตรมากขึ้น ข้อนี้เป็นกำไรชีวิตท่านผู้ชมทั้งหลายความสุขหรือกำไรชีวิตที่ยิ่งใหญ่คือการได้มีมิตรที่ดี เพราะมิตรที่ดีเนี่ย เป็นอะไรได้บ้างหนึ่งท่านผู้ชมเป็นแก้วสารพัดนึก เรานึกอะไรเนี่ยเพื่อนที่ดีเขาจะส่งเสริมส่ง สนับสนุนช่วยเหลือเราได้ เพื่อนที่ดี จะป้องกันเรา เวลาเราประมาท จะเป็นเบรกที่ดี <laughs> เป็นเครื่องป้องกันไม่ให้เราพลั้งเผลอหรือประมาทพลาดพลั้ง เพื่อนที่ดีเขาจะห้ามปรามเราได้ เราคิดไม่ถูกทำไม่ถูกประพฤติไม่เหมาะสมเพื่อนที่ดีก็จะเป็นเบรกห้ามล้อ <laughs> ความดื้อด้านหรือความ มัวเมาของเราให้มีสติกลับฟื้นคืนมาได้ เพื่อนที่ดีจะเป็นแสงสว่าง ทำให้เราออกจากที่มืด เช่น หลายคนติดสิ่งเสพติดมีเพื่อนดีๆมาคุยมาบอกมาแนะนำอ้าว ออกลดละสิ่งเสพติดได้หลายคนหลงมัวเมาการพนันมีเพื่อนดีๆไปคุยเหตุผลให้ทำอาชีพประหยัดรู้จักอดทนพึ่งพาตัวเองอ้าวเลิกการพนันไปประกอบสัมมาอาชีพ อาชีพก็อยู่ดีมีสุขมีรายได้มั่นคงครอบครัวอบอุ่นก็มีมากมายท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นการมีมิตรดีเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาลมีมากเท่าไหร่ เป็นสิ่ง ที่ดีงามของชีวิตแต่ถ้าไม่มีเพื่อนดีแล้ว ชีวิตเราก็รู้สึกว่าจะด้อยค่าแต่อย่างน้อยก็ทำตัวเราให้ดีเมื่อตัวเราดีคนดีๆก็จะเข้ามาหาเมื่อตัวเราดีมันก็จะผลักคนที่ไม่ดีออกแต่มันจะ เกื้อกูล ดึงดูดเอาคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเราทางด้านเงินงานความรักสุขภาพทั้งหลายคนดีๆก็จะเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมเราให้ดีเพราะฉะนั้นพรปีใหม่มาให้พรปีใหม่ตัวเองตามที่เล่าให้ฟังขอบคุณที่เมตตารับชมรับฟังขอให้พร ปีใหม่จงบังเกิดขึ้นแก่ท่านผู้ชมทั้ง10ข้อ อย่างเต็มที่เต็มเปี่ยมตลอดปีและตลอดไปสาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร